แต่งหน้าแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนดูก็เราอะคิดว่า summer นี้หลายๆคนก็อาจจะต้องเออวางแผนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็เลยแบบว่ามีไอเทมเด็ดๆนะคะ มาแนะนำอันนี้เลย Maybelline แบบซองนะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยที่เป็นรองพื้น Maybelline Fit Me แบบรองพื้นอะจะสามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่แบบว่าทั่วไปเลยก็แบบ Lotus Express Mini Big C แล้วก็เป็น เจ ซี Express นะคะ ทุกคนรู้ป่ะ คือสามอย่างเนี้ยทั้งหมดไม่ถึง สองร้อย บาทเลยอันเนี้ยสี่สิบเก้า บาท คอนซีลเลอร์อ่ะ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ลิปสติกอันเนี้ยห้าสิบเก้า บาท คือแบบถูกมาก อันนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบซองนะคะ คือมันไม่ทำให้แบบกินพื้นที่กระเป๋าแล้วคือแบบพกพาสะดวกมาก ยิ่งแบบเป็นซองอย่างนี้คือน้ำหนักเบามาก อันนี้คือคุ้มมากเลยมินบอกเลยว่าใช้ได้หลายครั้งมากนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสามอย่างนี้มิน create look มาให้เป็นลุคการแต่งหน้าแบบนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดูเพื่อเป็นไอเดียที่จะเอาไปแบบเออไปเที่ยวนี้เราจะแต่งหน้ายังไงดีนะ ก็มินแต่งหน้ามาให้ดูแล้วนะทุกคนก็ถ้าอยากดูกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะคะ
잊고 살았던 게 너무
นี่นะคะก็เราก็เกลี่ยรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะเห็นว่าผิวเนี่ยคือแบบธรรมชาติมากเลยนะทุกคนเห็นไหม จะมาต่อกันด้วยที่คอนซีลเลอร์แบบซองอันนี้เลยนะคะ จะบอกว่าใช้ง่ายมาก
갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아
นี่นะคะคือข้างที่ทาคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วนี่ก็ไม่ได้ทา
핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.
เรียบร้อยนะคะ งานผิวหน้าของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปมินจะใช้อันนี้ก่อนนะทุกคน เราจะลงเป็นสีแก้มนะคะนะคะ สีแก้มที่จะใช้วันนี้ก็คือจะใช้ลิปนะคะ มินจะเอาลิปสองสีเนี้ยมาผสมกันนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าสร้างสีแก้มให้มันเหมาะกับผิวหน้าเราเนาะ ใช้สีศูนย์หกกับ เอ็น ยู ศูนย์หนึ่งนะคะ เอาสีนี้ก่อนนะ
나를 찾고 있겠지.
แต้มสี่ศูนย์หกไปเป็นแบบพื้นเบส
하지 않았어. You know what if I To you I run my life but before.
เพราะว่าที่มินไม่ทาสีแก้มพร้อมกันอะเพราะว่าเนื้อลิปเขาอะมันจะค่อนข้างแห้งเร็วนะคะ มินกลัวว่าถ้าเกิดว่าแบบปาดปาดไปสองครั้งแบบสองสีพร้อมกันอะมันจะคือกลัวสีมันจะแห้งเร็วแล้วเราจะเกลี่ยไม่ทัน ต่อมาเราก็เอาสีนูดนะคะ เอ็น ยู ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยแต้มเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นสีออกแบบส้มๆหน่อย ก็จะได้สีแก้มที่สดใสมากเลย แล้วก็มันอาจจะแบบมีเหลืออยู่ที่นิ้วนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาทาที่ตา ใช้อันนี้นะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Maybelline เหมือนกัน นี่มันจะเป็นแบบหัวออโต้ มินจะใช้สี light brown นะคะ
돌아갈까? 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.
สีตาวันนี้เนี่ยมินจะใช้อันนี้เหมือนเดิมนะ ก็คือสีที่ทาแก้มไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามินจะเลือกใช้สี เอ็น ยู ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อยากให้ตาเรามีความแบบส้มๆหน่อย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆ นี่นะคะ งานตาของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยมินจะปัดมาสคาร่านะคะ กับอันนี้คือ Hyper Curl นะคะ คืออันนี้ใช้ดีมากเลยนะทุกคน เป็นมาสคาร่าที่ราคาถูกแล้วก็ดีมาก เพราะว่าปัดแล้วขนตางอนเด้งมาก
다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
ต่อไปนะคะ มินจะใช้แป้งนี้นะคะ อันนี้ก็คือแป้งฟิตมีนะคะ จะใช้มาเพื่ออะไรก็คือเพื่อทำอย่างนี้นะคะ กดบริเวณใต้ตา เพื่อเซตตรงคอนซีลเลอร์เมื่อกี้ที่เราแบบทาไปนะคะ ให้แบบว่าให้เขาเซตตัว พอเซตตัวแล้วก็เกาะกับผิวเราตลอดวันนะคะ แล้วก็ใช้กดตรงสีแก้มนี้นิดหน่อยนะ นี่นะคะ นี่ก็จะทาแค่นี้พอแล้ว งานปากนะคะ งานปากวันนี้ก็ง่ายมาก ทาปากแบบไล่สีนะทุกคน เราจะเน้นทาปากให้มันเป็นแบบว่าขอบเบลอๆฟุ้งๆนะ ด้วยการที่มินจะใช้คอนซีลเลอร์อันนี้นะคะ กบบริเวณ
가 아는 미워 던 기억 속에 서 나를 찾고 있 겠 지.
สีปากเดิมนิดหน่อยประมาณนี้ แล้วก็เม้ม
또 많은 것이 변해 우리 갈라 섰대도 난 변하지 않았어.
แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยๆนะคะ
You know what have I done?
คอนซีลเลอร์เขาเนื้อดีมากอะคือเนื้อเขาไม่แห้งเลยนะทุกคน ทาแบบทาเพื่อกลบสีปากได้ หลังจากที่กลบสีปากเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีก็จะใช้อันนี้นะคะ ลิปสองตัวเนี้ยที่ทาแก้มไปเมื่อกี้นะคะ มีจะเอามาทาปากนะ ก็คือมีจะทาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีจะลงสีนี้ไปก่อนนะ จะแบบว่าเราจะแต้มแต้มไปแล้วก็เม้มๆแบบสวยเลย แล้วสีนี้ที่ออกแบบโทนแดงๆชมพูหน่อย
돌아갈까 돌아갈까
แล้วก็เม้ม
너무 많 이
แล้วเราก็เอานิ้วมาเกลี่ยๆนะคะ
돌아 왔나
เห็นไหมเราก็จะได้สีปากที่ธรรมชาติมาก แต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันแดงไม่พอ นี่ก็แนะนำให้เติมสีศูนย์หกเพิ่มเข้าไปข้างใน
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คืองานผิวที่แบบแต่งง่ายมากๆเลยลุคนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไวมาก ฝากเครื่องสำอางสามอย่างนี้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าใช้ได้นานมากๆ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆมากเลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย